ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ทุกคนได้ดูเลยแล้วกันดีไม่ดีนะครับใน5รุ่นนี้อาจจะเป็นเนื้อทองคำด้วยก็ได้นะครับแต่บอกได้เลยสวัสดีครับผมวศินอินดี้นะครับมาเจอกันกับรายการแกะกล่องส่องพระนะครับวันนี้ผมได้พระมาใหม่เลยนะครับ1กล่องเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพระในกล่องนี้คือรุ่นอะไรกันแน่นะครับอ่ะมาแกะพร้อมกันกับผมเลยนะ วันนี้ถือว่า มาทักทายกันด้วยนะครับอ่ะ ผมขอแกะเลยหนักนะรุ่นนี้ โอ้โหนะครับรู้แล้วนะครับว่าเป็นรุ่นไหนอ่ะขออนุญาตเอาออกจากกล่องก่อนนะครับ โอ้โหอ้าวออกจากกล่องยากนะ นี่คือเป็นน่าจะเป็นชุดกรรมการนะครับเป็นชุดกรรมการแบบนี้เลยนะข้างในเหรียญแบบนี้จะเป็นแบบนี้นะครับตามที่เห็นนี่จะเป็นเนื้อ ต้องดูเหรียญจริงนะครับต้องดูเหรียญจริงจะได้รู้นะครับอ่ะโอเคแล้วก็นี่คือรุ่นเนื้อนะครับรุ่นนี้เขาบอกว่าสร้างแค่จำนวน333 ลังเท่านั้นนะครับ333 ลังและมีรุ่นทองคำครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ทุกคนได้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าข้างในเนี่ยจะมีเนื้ออะไรกันบ้างนะแน่ดีไม่ดีนะครับใน5รุ่นนี้อาจจะเป็นเนื้อทองคำด้วยก็ได้นะครับแต่บอกได้เลยว่ารุ่นนี้สวยงามมากๆนะครับงานดีมากเป็นเหรียญรูปทรงไข่นะอ่ะมาเริ่มต้นกันนะครับสาธุสาธุพุทธคุณของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมรุ่นนี้นะครับปลุกเสกเมื่อวันที่22ที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมาก็คือเดือนนี้เดือนคือเดือนอะไรนะ เดือนมิถุนายนนะครับนี่เลยสวยงามมากๆ2564นะครับผมจะขออนุญาตแกะเลยกล่องแรก นะ มา อาจจะแกะในไลน์นี้สัก3นะครับสัก3นะอีก2รุ่นอาจจะไปแกะใน TikTok นะครับอ่ะมาดูกัน ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ อุ้ยนะครับอุ้ย เฮ้ยสวยจริงๆนะครับอันนี้เนื้อเงินหรือเปล่านะครับ ขออภัยนะที่ตกใจแรงนะครับเหมือนเนื้อเงินเลยนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเนื้อเงินไหมซาตินนะครับรู้แต่ว่าเป็นซาติน โอ้โห สวยสุดๆเลยนะครับนี่ คุ้มค่านะครับคุ้มค่า มาเริ่มต้นดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ นี่หน้าของหลวงพ่อพัดนะครับ จมูก 100% นะ นี่นะครับดูจีวรดูสังกติของหลวงพ่อนะครับแล้วก็ลายเซ็นของหลวงพ่อคมชัดมากนะ อ่ะมาดูนะครับนี่เห็นไหม เขียนว่า หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับวัดห้วยด้วน นะตำบลฐานทหาร อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับพร้อมลายเซ็นมาดูด้านหลังครับด้านหลังเขาบอกว่าเป็นรายการที่ 8.19 อ่ะผมขอดูใบรายการก่อนนะครับ 8.19 คือตัวนี้นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับลงยาจีวรเหลืองนะลุ้นหน้ากากทองคำนะครับแล้วก็ลุ้นหน้ากากเงินนะจำนวนการสร้าง666นะครับ1ลังจะมีแค่2เหรียญเท่านั้นนะครับ สวยงามนะครับมาลุ้นเลข number กันนะเลข number เหรียญนี้คือเลข number 629นะครับ629โอ้โห ยังสวยนะครับอ่ะถือว่าเป็นเหรียญแรกเนี่ยผมขออนุญาตให้ดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่าข้างหลังเนี่ยเขาทำยังไงนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นไก่นะครับเห็นไหม เป็นไก่ตัวหนึ่งนะไก่สวยนะครับไก่สวยดูนะดูคีบ นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับจะเขียนชื่อรุ่นไว้ว่ารวยเมตตามหาบารมีนะครับแล้วก็ยันล้อมรอบนะ ตรงนี้จะเขียนไว้ด้วยนะครับพ.ศ. 2564นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายตัวยิ นะครับอยู่ตรงนี้ พร้อมกับยันหลวงพ่อถือว่าสวยงามมากๆนะครับเหรียญนี้ โอ้โหได้เนื้อซาตินถือว่าสุดแล้วนะครับอ่ะวันนี้อดใจไม่ไหวเหลืออีก4ขอเปิดอีก2นะครับมา ขอเป็นเลขนี้ดิรุ่นนี้ดีกว่าว่าแล้วก็ ผมขออนุญาตนะครับจะได้แบบ ได้คนที่ดูกับผมนี่จะได้ร่วมลุ้นสนุกกันไปด้วยนะ แล้วผมขออนุญาตเขียน number นะครับอันนี้เลข1 2 3 4แล้วกันนะ1 2 3 4อ่ะคิดในใจไว้เลยนะครับว่าเนื้อ หลักๆนะครับหรือว่าตัวเองชอบเหรียญไหนเลขไหนลองเลือกดูนะครับอาจจะเป็นเหรียญที่ผมเปิดขึ้นมาแล้วโอ้ยสวยสุดๆแล้วก็ตัวเองอยากจะได้มากๆนะ อ่ะมานะครับผมขออนุญาตเปิดลุ้นนี้แล้วกันนะครับเลขที่ผมชอบนะ เลข2มาดูกันนะครับว่าเลข2นี่คือ เนื้ออะไรกันวันนี้ นะครับ จัดไป นะ เฮ้ย แปลกๆเหมือนเนื้อทองคำเลยว่ะนะครับ ได้ทองคำนี่โอ้โหโอ้โห โอ้ครับผมขอบคุณมากนะครับผมทำไมได้เนื้อสวยอย่างนี้นะอันนี้คือเนื้อ 3K นะครับเป็นเนื้อ 3K โอ้โห ดูหน้าหลวงพ่อก่อนนะครับจมูก 100% นะครับนี่เห็นไหม ลงยา 3K มีเงินมีทองแล้วก็มีนาค นะครับเป็นทองแดงชุบ 3K นะ ดูด้านหลังไก่ก็ยังเป็น 3K นะครับเป็นรายการที่ 8.21 นะ 8.21 3 กษัตริย์ชุบ3กษัตริย์นะครับซาติน นะ สร้าง666นะครับเหมือนกันนะครับโอ้โห มาลุ้นเลขกันนะครับ สังเกตดูนะครับเลขจะอยู่คนละตำแหน่งนะรุ่นนะครับเลข number 2หลักนะครับเลข number 42นะครับเลข42ใช่ไหม โอ้โหเลข42ชัดเจนนะครับสวยงามมากๆนะกับเหรียญนี้ โอเคนะ2เหรียญผ่านไปนะครับ2เหรียญผ่านไป เอาเลข number ไหนดี นะเอาเลข number ไหนดี นะครับจะได้เห็นเหรียญสวยๆใครเลือกเลข1ไว้ผมจัดเลข1ให้ ไม่เอาดีกว่านะครับเอาต้องห่างกันหน่อยเอาเลข4ดีกว่า นะเลข4ใครเลือกเลข4ไว้นะครับ มาดูกัน ขอให้ได้ ขอให้โดนนะครับขอให้เป็นเหรียญเนื้อสวยๆโอ้เมื่อกี้ได้มาไม่ซ้ำกันเลยนะครับมีแต่ซาตินนะโอ้เหรียญรุ่นนี้บอกได้เลยว่าหลากหลายมากนะครับหลากหลายมากมาลุ้นกันนะครับหวังว่าจะเป็นทองคำนะครับ เฮ้ย โอ้โห นะครับ สวยจริงๆนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเป็นเนื้ออัลปาก้า นะจากสายตาผมมองนะครับเนื้ออัลปาก้าลงยาเหลือง โอ้โหสวยสุดๆนะครับมาดูด้านหลังกันเลยนะครับโอ้โหด้านหลัง ไก่นะครับไก่เป็นไก่ทองทิพย์ด้วย นะ ใช่ไหมเป็นรายการที่ 8.16 สร้างอยู่ที่666นะครับหนึ่งหลังมี2เหรียญ โอ้โหสุดๆนะครับเลข code number 446นะครับ446นะโอเคเลยสวยๆงามๆนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูแต่ละเหรียญนะครับ แล้วก็ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับตอนนี้ที่ผมจะเปิดก็คือจะเป็นชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการจะเปิดดีไหมนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวนานจนเกินไปเดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับกับการเปิด ชุดกรรมการนะครับในนี้จะมีทั้งหมด4เหรียญด้วยกันนะครับ4เหรียญด้วยกันจะเป็นลายเสือทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ชุดกรรมการเนี้ยนะสร้างน้อยนะสร้างน้อยๆมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ใครดูอยู่นะครับกดติดตามนะเพื่อให้ผมเป็นขวัญกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆมาให้ทุกคนได้ศึกษาวัตถุมงคลหลายๆรุ่นหลายๆหลวงพ่อได้เอาข้อมูลมาแบ่งปันนะครับถ้าผมพูดผิดพูดถูกพูด บกพร่องอันใดนะครับต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะสิ่งที่ผมทำนะครับคือตั้งใจเพื่อที่จะเอา สิ่งดีๆมาให้ทุกคนได้ศึกษาเรียนรู้กันก็แค่นั้นเองนะครับสำหรับผมผศิน อินดี้วันนี้นะครับขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม